หมดยุคนายหน้า TikTok หาช่องทางสร้างรายได้เพิ่มกระจายความเสี่ยง สวัสดีครับนายตุ๊ก Infinity แปดสิบแปด นะครับ ทำไมวันนี้มาพูดถึงหัวข้อนี้ให้เพื่อนๆฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ จะได้เข้าใจทำไมถึงหมดยุคนะ เดี๋ยวเริ่มอันดับแรกเลยนะครับอ่ะใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตาม ใครยังไม่แชร์ฝากแชร์ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจนะครับ แล้วเราจะต้องเริ่มขยับกันแล้วนะครับ มันไม่ใช่ยุคของความเชื่ออีกต่อไป มันไม่ใช่ยุคที่คุณจะต้องมายึดยึดติดว่านี่คือแพลตฟอร์มที่ดีที่สุด ผมกล้าพูดเลย เพราะตอนนี้แพลตฟอร์มที่คุณสามารถสร้างรายได้ออนไลน์จากการเป็นนายหน้าเนี่ย มีเยอะมากนะครับ เพียงแต่ใน TikTok ไม่มีใครพูดถึง กูรูไม่พูดถึง เพราะกูรูเขาก็จะ บังบีบให้คุณเนี่ยมีความคิดว่า TikTok คือแพลตฟอร์มที่คุณเนี่ยสร้างรายได้ดีที่สุด ซึ่งมันไม่ใช่ นะครับ ไม่ใช่ยังไงอ่ะหนึ่งเลย ตอนนี้ใครทำนายหน้า TikTok บ้าง มียอดขายแล้วอ่ะคอมเมนต์บอกบ้างครับ ประเด็นต่อมาคือ ตอนนี้ TikTok มีตะกร้าแดง ตะกร้าแดง ตะกร้าแดงเนี่ยส่งผลกระทบ กับนายหน้า TikTok มาก ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่และมือเก่า เพราะอะไรครับ ตะกร้าแดงก็คือร้านค้าเขามายิง ad โฆษณา ไปในคลิปวิดีโอที่นะครับทำสินค้าตัวนั้นๆนะครับทำสินค้าตัวนั้นๆ อย่างเช่นอ่ะสมมติทำไมโบย่าตัวนี้ มีคนทำสิบคน หรือมีคนทำร้อยร้อยคน มันก็จะมีวิดีโอออกมาร้อยวิดีโอ ร้านค้าโปรโมท จี เอ็ม วี Max ไปให้ที่วิดีโอหมดเลย คอนเทนต์ใครดี ad ก็จะวิ่งไปจับไอ้คนที่คอนเทนต์ดีใช่ไหมครับ ไอ้คนนั้นก็จะมีคอมมิชชั่น เราเนี่ยถ้าทำคอนเทนต์ไม่ดีเป็นศูนย์เลย ไม่มีรายได้เลย เห็นไหม เราเริ่มเราเริ่มถูกบีบละ เพราะว่า ad อะเวลายิง ad อะเราเราต้องเข้าใจว่าใครได้รับการโปรโมทย่อมมีค่าการมองเห็นมากกว่าการไม่ได้โปรโมท แต่คนไหนที่มีรายได้จากออร์แกนิกก็ไม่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 ได้ว่านะครับ ก็ถือว่าดีเลย คุณมี รายได้แบบออร์แกนิกทำคลิปออร์แกนิกแล้วมีรายได้ก็ดี แต่ไอคนที่ได้รับโอกาสจากการยิง ad อะมันยิ่งดีกว่าไง คือถ้าเกิดคุณทำคลิปดีด้วยได้ออร์แกนิกด้วยได้อ่า จี เอ็ม วี Max ด้วยได้ตะกร้าแดงด้วยมันก็ยิ่งไป แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้เลยเนี่ยโอ้โห อันนี้ มันก็ยิ่งแย่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตะกร้าแดงมีผลกระทบกับเรามาก จริงปะ พอร้านค้าเขาทำ ad โฆษณานะครับทำตะกร้าแดงแล้วเนี่ย เขาก็จะลดค่าคอมมิชชั่นนะครับแบบออร์แกนิกแบบออร์แกนิกเขาก็ลดลงด้วยนะครับแบบออร์แกนิกเขาก็ลดลงด้วย แล้วเขาก็ไปลดลงในส่วนของอะไรครับ ตะกร้าแดงด้วยบางคนเนี่ยจาก สิบเปอร์เซ็นต์เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เหลือ สามเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับ นี่แหละรายได้ลดลง ถึงแม้ว่าเขาจะยิง ad โฆษณาให้เราก็ตาม แต่รายได้เราก็ลดลงจริงไม่จริง เราได้เงินน้อยลงนะครับไม่ใช่ว่าเราได้เงินเพิ่มขึ้นนะเราได้เงินน้อยลงบางคนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ย รายได้หลักแสนหลักล้านเดี๋ยวนี้เหลือหลักคนได้หลักหลักล้านก็อาจจะเหลือหลักแสนคนได้หลักแสนอาจจะเหลือหลักหมื่น นะครับแต่ส่วนคนที่เขาได้หลักที่เขาทำคลิปดีๆอันนี้เขายังได้รายได้ปกติก็ก็ก็เป็นส่วนแต่ต้องถามว่าเราคือส่วนนั้นหรือเปล่าที่รายได้หลักแสนหรือหลักล้าน ผมว่ามันมันเราไม่ใช่ไงเห็นไหมนี่เราถูกลดค่าคอมลง นะครับ ส่วนต่อมาคือกฎชุมชน เข้มงวดมากขึ้นนะครับเราจะขยับเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ยากขึ้น จริงไหม กฎชุมชนเข้มมากขึ้นการทำคลิปบอกโฆษณาการทำคลิปนู่นนี่นั่นมันยากขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงต้องเริ่มหาช่องทางการทำเงินเพิ่มเพื่อกระจายความเสี่ยงหาช่องทางการสร้างรายได้จากการเป็นนายหน้าวันนี้คุณทำคลิปอยู่แล้วคุณทำคลิปลง TikTok อยู่แล้ว สิ่งที่คุณต้องทำเพิ่มคืออะไรครับหาแพลตฟอร์มที่สามารถสร้างรายได้เพิ่มได้อย่างเช่น ยกตัวอย่างเลยตอนนี้ครับ พี่ส้ม พี่ส้มนะครับทำนายหน้าได้นะครับติดตะกร้าได้ เอาคลิปจาก TikTok ไปลงพี่ส้มได้ นะครับใครทำให้เป็นมาเรียนนะครับมีคอร์สสอน อืมอย่ามัวแต่เรียนฟรีครับ รับรองว่าคุณไปต่อยากมาก บ้านส้ม แล้วตอนนี้พอคุณเอาคลิปไปลงที่บ้านส้มได้ บ้านส้มจับมือกับบ้านฟ้า บ้านส้มจับมือกับบ้านฟ้าบ้านฟ้าคุณสามารถเอาคลิป ไปลงนะครับ ในคลิปสั้น นะครับ ในริว แล้วคุณก็เอาสินค้าจากบ้านส้มเนี่ยไปแปะ เป็นตะกร้าในคลิปในคลิปเลยนะจะมี พอเปิดคลิปขึ้นมาเนี่ยจะมีตะกร้าสินค้าอยู่ในคลิปวิดีโอเหมือน TikTok เลย อันนี้คือบ้านฟ้า เห็นไหมครับ เสร็จแล้วอ่ะบ้านฟ้าแล้ว บ้านแดง ก็จับมือกับบ้านส้ม ติดตะกร้าได้เหมือนกัน พอติดตะกร้าได้ ถ้าหลายๆคนเข้ามาดูตอนที่ผมทำคลิปไลฟ์สดหรือว่าการไลฟ์สดเนี่ย จะเห็นว่าผมเอารายได้จากจากบ้านแดงให้โชว์ให้ดูว่าเฮ้ยมันมีคนซื้อสินค้าเพราะว่าบ้านแดงเป็นแพลตฟอร์มที่มีคนเล่นและอยู่นานมากที่สุด เป็นไง วันนี้คุณต้องเริ่มกระจายความเสี่ยงแล้วครับคุณต้องเริ่มกระจาย การสร้างรายได้เพิ่มแล้วครับ ต้องหาวิธีการทำเงินเพิ่มแล้วครับไม่งั้นเราเราจะฝากชีวิตเอาไว้กับพี่ต่อไม่ไหวนะครับ มันจะไม่เกิดขึ้น แล้วตอนนี้ หลายๆคนสังเกตว่าคุณจะเห็นอินฟูหลายๆคนเนี่ย พูดถึงบ้านส้มเยอะทำไมเขาถึงทำนายหน้าบ้านส้มกันเพราะว่ามันจะมีตัว section เจ็ดวัน บางทีเนี่ยเราลงสินค้าผมผมลงไมค์ไปลูกค้าซื้อไมค์ไปแล้วลูกค้าวันอีกวันหนึ่งลูกค้ากลับเข้ามาในบ้านส้มเขาก็ไปซื้อสินค้าตัวอื่นเราได้คอมมิชชั่นด้วย เป็นไง นี่แหละครับคือสิ่งที่ตอนนี้บ้านส้มมีความแตกต่างแต่ที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงเพราะว่าตอนนี้มีแต่กูรูมีแต่โค้ชครูมาดึงให้พวกคุณเนี่ยมีแนวความคิดว่า พี่ตอเนี่ยคือแพลตฟอร์มที่ทำเงินง่ายที่สุดใช่คือแพลตฟอร์มที่ทำเงินง่ายที่สุดแต่มันใช่สำหรับคุณหรือเปล่า มันจะเป็นแค่เฉพาะบางคนเท่านั้นแหละครับคนที่มีประสบการณ์คนที่มีความสามารถมันถึงจะทำได้ถ้าคุณมาจากศูนย์ผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายมันจะกลายเป็นเรื่องที่ยากขึ้น แต่คุณจะถูก scope ความคิดว่ามันง่าย เนาะเพราะฉะนั้นใครฟังคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกได้แต่ผมบอกได้เลยว่าตอนนี้มันไม่ใช่ยุคยุคของการเป็นนายหน้าบนพี่ตอแล้วครับ แต่คนไหนทำได้คุณทำไปเลยนะคุณลุยไปเลยครับ แต่คนไหนที่ที่คุณทำได้อยู่ คุณไปกระจายความเสี่ยงเพิ่มคุณไปกระจายการสร้างรายได้เพิ่มใครทำคลิปดีอยู่แล้วใครมีรายได้หลักแสนจากพี่ตออยู่แล้วคุณก็ไปสร้างรายได้เพิ่มในพี่พี่พี่ส้มด้วย ในพี่ฟ้าในพี่แดงด้วยไม่ดีกว่าหรอครับเปิดช่องทางการสร้างรายได้เพิ่มต้องสี่ช่องทาง ดีกว่าช่องทางเดียวไม่ใช่เหรอ ถ้าดีกว่าทำไมถึงไม่ทำ จริงไม่จริง อ่ะฝากเอาไว้ให้คิดแล้วกันนะครับก็ใครนะครับพร้อมที่จะเริ่มต้นก็ฝากนะผมมีคอร์สเรียนการเป็นนายหน้าทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ติ๊กนะครับพี่ส้มพี่ฟ้าพี่แดงพี่เหลืองพี่เขียวพี่ชมพูนะครับทุกแพลตฟอร์มเลยผมสอนเอาไว้ คอร์สเดียวราคาเดียวสามร้อยเก้าสิบเก้าสนใจก็ทักนะครับ บ้านเขียวที่อยู่หน้าโปรไฟล์ได้เลยอ่ะฝากช่วยกันแชร์แล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ได้ขอคอมเมนต์เชิงสร้างสรรค์นะครับเพราะว่าผมก็อยากให้ทุกคนได้ เรียนรู้และเปิด แนวคิดแล้วก็เปิดช่องทางการทำเงินใหม่ๆนะครับ